หลายคนอาจจะเจอปัญหาการนอนไม่หลับและตื่นขึ้นมากลางดึก ที่ทำให้เราไม่สามารถหลับสบายได้ ซึ่งการนอนหลับเป็นส่วนสำคัญของการดูแลสุขภาพ แต่หลายครั้งเราอาจจะมีปัญหาในการนอนหลับ ในวันนี้เราจะแชร์วิธีแก้ปัญหาเหล่านี้ เพื่อให้คุณสามารถนอนหลับได้สนิทตลอดทั้งคืน และตื่นขึ้นมาอย่างสดชื่น โดยมีรายละเอียดดังนี้คือ 1. กำหนดเวลาเข้านอนและตื่นนอนให้เป็นเวลาเดียวกันทุกวัน ร่างกายของเรามีนาฬิกาชีวภาพ ซึ่งควบคุมการนอนหลับของเรา การตั้งเวลาเข้านอนและตื่นนอนให้เป็นเวลาเดียวกันทุกวัน จะช่วยให้ร่างกายของเราปรับเข้าสู่วงจรการนอนหลับตามธรรมชาติ ตัวอย่างเช่นหากคุณเข้านอนเวลา 4 ทุ่ม และตื่นนอนเวลา 7 โมงเช้าทุกวัน ร่างกายของคุณจะเรียนรู้ที่จะคาดหวังว่าคุณจะเข้านอนและตื่นนอนในเวลานั้นทุกวัน ซึ่งจะช่วยคุณนอนหลับได้ง่ายขึ้นและตื่นนอนอย่างสดชื่นในตอนเช้า 2. หลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนและแอลกอฮอล์ก่อนนอน คาเฟอีนและแอลกอฮอล์สามารถรบกวนการนอนหลับได้ คาเฟอีนเป็นสารกระตุ้นที่อาจทำให้นอนหลับยาก ส่วนแอลกอฮอล์อาจทำให้หลับเร็วขึ้น แต่จะทำให้นอนหลับไม่สนิทและตื่นบ่อยขึ้น ดังนั้นจึงควรหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนและแอลกอฮอล์ก่อนนอนอย่างน้อย 6 ชั่วโมง 3. ออกกำลังกายเป็นประจำ การออกกำลังกายเป็นประจำช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นอย่างไรก็ตาม ไม่ควรออกกำลังกายหนักก่อนนอน เพราะอาจทำให้นอนหลับยากการออกกำลังกายที่เหมาะสำหรับก่อนนอนคือการออกกำลังกายเบาๆ เช่นเดินว่ายน้ำหรือโยคะการออกกำลังกายเหล่านี้จะช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย และช่วยให้คุณหลับง่ายขึ้น 4. ผ่อนคลายก่อนนอน การผ่อนคลายก่อนนอนจะช่วยให้คุณหลับง่ายขึ้น คุณสามารถอ่านหนังสือฟังเพลงอาบน้ำอุ่น หรือทำสมาธิ การผ่อนคลายเหล่านี้จะช่วยให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย และช่วยให้คุณหลับง่ายขึ้น 5. สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการนอนหลับ ห้องนอนของคุณควรมืดเงียบและเย็นสบาย ไม่ควรมีสิ่งรบกวน เช่นทีวีคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือแสงจ้าเสียงดัง และอุณหภูมิที่ร้อนเกินไปหรือเย็นเกินไปอาจทำให้นอนหลับยาก ดังนั้นจึงควรสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการนอนหลับในห้องนอนของคุณ นอกจากในหัวข้อที่ได้กล่าวมาทั้งหมดแล้ว ยังมีเคล็ดลับเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งคือ หลีกเลี่ยงการนอนกลางวัน รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ ลดน้ำหนักหากคุณมีน้ำหนักเกิน หรือเป็นโรคอ้วน รักษาความสะอาดในห้องนอน และดูแลสุขภาพจิตของคุณให้ดีอยู่เสมอนะครับ ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ก่อนจบคลิปนี้ช่วยบอกผมหน่อยว่า สาเหตุที่ทำให้ท่านนอนไม่หลับคืออะไร และแก้ปัญหานี้อย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อแบ่งปันความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบเคล็ดลับดีๆที่เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ช่องเคล็ดลับชีวิตก็ขอลาทุกๆท่านไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ